กราบสวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
Deep in
ขอบคุณสำหรับการรับชม วันนี้สายก็นำงาน5ตะกอทอยกดอกสวยๆนะคะ เป็นงานโบราณ เป็นลายที่ทำยากขายเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนก็จะขาย 4,200 บาท ช่วงนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสำหรับผ้าที่มีหน้านางชายคลุยนั้นก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายหลากนะคะ อย่างเช่น ก็สามารถนุ่งได้เป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้ แล้วก็ยังเป็นผ้าห่มก็ได้ พับไปไหนก็สะดวกสบาย ไม่หนักนะคะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างแล้วก็สวยด้วยไปชมด้วยกันนะคะ งดงามมากๆค่ะ สนใจก็ทักมาได้จ้า
ยกดอกลายพริกไทยนะคะ จะเป็นโทนสีฟ้าครามนะคะ สีผืนนี้นะคะ เป็นหน้านางชายครุยนะคะ ทั้งผืนเลย มีเชิงบนล่างทั้งสองด้านนะคะ ลายบายสีนะคะ เชิงคู่บนล่างนะคะ ส่วนท้องผ้าจะเป็นลายเต่างับนะคะ ลายเต่างับ เต่างับโทนสีฟ้าครามนะคะ เต็มผืนเลยนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายเต่างับนี่สวยนะคะ สีสวยลายโบราณดั้งเดิมเลยนะคะ ลายบายสีสวยงามค่ะ สวยงามนะคะ กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะ ราคาผืนนี้ 4,200 บาทนะคะ สามารถต่อรองได้กับพี่ชายนะคะอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผืนนี้สวยงามค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆมาก ลายเต่างับนะคะ สีฟ้าครามนะคะ สวยเต็มผืนเลย หน้านางจะเป็นลายใบโพนะคะ หน้านางจะเป็นลายใบโพนะคะ ลายใบโพนะคะ หน้านาง สวยงามนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
สวยงาม
Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานยกดอกเช่นกันนะคะ เป็นมัดหมี่ลายพริกไทยนะคะ ลายพริกไทยยกดอกในตัวนะคะ ส่วนลายตรงนี้จะเป็นลายย่อมุมนะคะ สีของลายจะเป็นโทนสีแดงสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ ตรงลูกขนาบก็จะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ ลายดอกมะเขือ โทนสีเขียวสีเหลืองนะคะ ส่วนท้องผ้าจะเป็นสีเขียวสดสวยนะคะ ส่วนลายจะเป็นลายดอกเล็กๆ สีเหลืองทองนะคะ สลับกันนะคะ ท้องผ้าจะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ สวยงามนะคะ สีสวยมากเลยนะคะชอบ เชิงคู่บนล่างทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ เป็นลายย่อมุมอันนี้เรียกว่าลายย่อมุมนะคะ ส่วน ผืนนี้จะตรงนี้จะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ สลับกับลายเล็กๆนะคะ สีโทนสีเหลืองทองนะคะ สวยงามนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ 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 หน้านางชายครุยจะเป็นลายใบโพนะคะ ใบโพหรือไม่ก็ใบเทศนะคะ หน้านางชายครุยผืนนี้สวยงามมากนะคะ กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะ มีครุยด้วยนะคะ ผืนนี้จะเกิน2 เมตรนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้โดยรวมแล้วสวยงามมาก ผืนนี้ลายนี้จะมีอยู่2ชิ้นด้วยกันนะคะ สามารถรับได้2ท่านนะคะ มี2ผืนด้วยกันนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะทำนิ่มแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ค่ะอันนี้ก็ยังอยู่ในงานผ้ามัดหมี่ยกดอก มีหน้านางชายครุยนะคะผืนนี้ก็จะเป็นยกดอกลายพริกไทยนะคะผืนนี้ ลายนี้นะคะจะเป็นลายที่สวยงามเป็นลายโบราณนะคะ เป็นลายใหญ่ เป็นลาย คล้ายพญานาค คล้ายนาคเกี้ยวนะคะ ซึ่งเป็นการรวมหลายๆลายมาอยู่ในลายเดียวกันนะคะ ท้องผ้าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ สีสวยนะคะ สีคลาสสิกมากเลยเชิงคู่บนล่างนะคะ เชิงคู่บนล่าง โทนจะเป็นโทนสีชมพูนะคะ โทนของท้องผ้าจะเป็นสีชมพู ส่วนลายก็จะเป็นลายดอกมะเขือสีขาวนะคะ สวยงามนะคะ ส่วนหน้านางชายครุยจะเป็นโทนสีชมพูบานเย็นนะคะ สีชมพูบานเย็นนะคะ ผืนนี้สวยนะคะอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามนะคะ ผืนนี้ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรเศษๆนะคะ ไม่รวมชายครุยนะคะ สวยงามนะคะ เป็นลายโบราณแล้วก็เป็นสีโทนคลาสสิกเลย สีสันสวยสดงดงามนะคะ ราคาผืนนี้ 4,200 บาทนะคะ ลายโบราณลายดั้งเดิมนะคะ สวยงามนะคะผืนนี้
Wanna know, let's live a better day.
จะเป็นมัดหมี่ยกดอกหน้านางชายครุยเช่นกันนะคะผืนนี้ สีสันสวยสดงดงามนะคะ โทนสีแดงนะคะ เชิงคู่บนล่างจะเป็นโทนสีแดงนะคะ ส่วนตรงกลางท้องผ้าจะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มๆเลยนะคะ ลายจะเป็นลายรูปหัวใจมีสีดวงนะคะ หัวใจสีดวง ประกอบเป็นหนึ่งดอกด้วยกันนะคะ ส่วนลายนี้จะเป็นลายโคมนะคะ รวมกันแล้วโดยรวมแล้วสวยงามมากเลยนะคะ สีแดงนะคะ หัวใจสีแดงนะคะ แล้วก็ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามเข้มๆเลยนะคะ เชิงคู่บนล่างนะคะ ลูกขนาบตัวนี้จะสลับกับสีขาวกับสีโทนฟ้านะคะ สวยงามนะคะ ลายใบโพสวยงามนะคะ สวยมาก สีโดยรวมแล้วจะออกแดงออกขาวออกเม็ดมะขามเข้มนะคะ สวยงาม กว้าง 1 เมตรยาว 2 เมตรนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาผืนนี้ 4,200 บาทนะคะ สนใจสอบถามทักกับพี่สายได้นะคะ ผืนนี้ สวยงามนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start?
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมัดหมี่ยกดอกหน้านางชายครุยเช่นกันนะคะ ตรงขอบบนกับขอบล่างจะเป็นโทนสีแดงนะคะ เส้นยืนนะคะ ตัวลายจะเป็นมัดหมี่สีเหลืองทองสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นโทนสีเขียวนะคะ ส่วนท้องผ้าจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ ลายสวยนะคะ ลายแบบโบราณสวยงามมากเลยนะคะ สลับกับลายย่อมุมนะคะ ลายย่อมุมคือลายตัวนี้นะคะ ลายตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่านสีทิศนะคะ ลายตัวนี้เราตั้งมาใหม่คือว่านสีทิศนะคะ เป็นลายมงคล เป็นลายที่สวยงามโดดเด่นนะคะ สวยงามมากเลย
คุยเก่งแล้วนะ
ค่ะ เชิงคู่บนล่างนะคะ เชิงคู่บนล่างนะคะ ผืนนี้ก็อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะสวยมากเลย
สวยสวย มากๆอือหือ
สวยงามนะคะลายเชิงล่างนะคะ
สดใสสดใส
สดใสสวยงามนะ เป็นการใช้ไหมบ้านไหมจุนนะคะ ไหมบ้านทอมือนะคะ การทอกี่โบราณนะคะ ส่วนหน้านางชายครุยก็จะเป็นลายใบโพ สวยงามนะคะ ลายนี้สวยงามนะคะ สนใจสอบถามทักพี่สายได้นะคะ ผืนนี้ราคาผืนละ 4,200 บาทนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ งาม สวยนะคะ ลายนี้สวยงามจ้าค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ในมัดหมี่ยกดอก มีหน้านางชายครุยนะคะ ผืนนี้จะเป็นงานยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ เชิงคู่บนล่าง เชิงคู่บนล่างลายบนจะเป็นลายย่อมุมนะคะ ลายย่อมุม สีสวยนะคะ สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ โทนเม็ดมะขามเข้มนะคะ ส่วน ลูกขนาบตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ จะเป็นลายสีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้ก็ช่อแทงท้องนะคะ ส่วนท้องผ้าก็จะเป็นสีเขียวสดนะคะ สีเขียวสวยงามนะคะ เป็นลายยกดอกลายลูกแก้วเต็มผืนเลยนะคะ เชิงคู่บนล่างสองด้านเท่าเหมือนกันด้านบนและด้านล่างจะเหมือนกันนะคะ สวยงามนะคะผืนนี้ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายใบโพค่ะ ลายใบโพ สวยงามนะคะ
Better day. That we could live a better day. Rise from the ashes, from